สวัสดีทุกคนที่รับชมช่อง King Motor ช่องนี้คือจุดหมายของคนรักรถถัง เกมและเทคโนโลยียุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเกม War Thunder หรือผู้ที่ชื่นชอบความสมจริงของเครื่องจักรสงคราม ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเข้ามาในเกม War Thunder นั่นคือ T-84 หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Super Tank รุ่นแรกของเกม แม้จะเป็นเพียงชื่อที่มอบให้เพื่อความเท่ แต่บอกเลยว่ารถถังรุ่นนี้มีดีสมคำร่ำลืออย่างแท้จริง T แปดสิบสี่ ถือเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากตระกูล T แปดสิบ ของยูเครน โดยได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านเครื่องยนต์ ระบบอาวุธ และการป้องกันเพื่อให้สามารถต่อกรกับรถถังหลักของมหาอำนาจระดับโลกอย่าง T เก้าสิบ หรือ Leopard สอง ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อในเกม War Thunder การมาของ T แปดสิบสี่ ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เล่นทั่วโลก เพราะนี่ไม่ใช่เพียงรถถังที่เร็วและทรงพลังเท่านั้น แต่ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมของยุโรปตะวันออก เริ่มกันที่เรื่องขององค์การออกแบบ T แปดสิบสี่ ใช้โครงสร้างพื้นฐานจาก T แปดสิบ แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นยิ่งขึ้น ตัวถังทำจากเกราะผสมแบบหลายชั้น ซึ่งผสานวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยกระจายแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะ รวมถึงระบบป้องกันแบบ เอ รา หรือ Explosive Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถลดความเสียหายจากกระสุน HEAT ได้อย่างมีประสิทธิภาพในเกม War Thunder ผู้เล่นจะรู้สึกได้ถึงความทนทานของมันเมื่อเผชิญกับการโจมตีจากคู่ต่อสู้โดยตรง ในส่วนของอาวุธหลัก T แปดสิบสี่ มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore gun ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของรถถังยุคใหม่ สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภททั้ง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส Heat และ Heat Frag ทำให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ในสนามรบ นอกจากนี้ยังมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยให้ยิงได้รวดเร็วต่อเนื่องโดยไม่ต้องใช้พลบรรจุ และในเกมนั้นการยิงของ T แปดสิบสี่ จะให้ความรู้สึกทรงพลังมากโดยเฉพาะเมื่ออัปเกรดกระสุนระดับสูงที่มีอัตราการเจาะเกราะเหนือชั้น ระบบควบคุมการยิง Fire Control System ของ T แปดสิบสี่ ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นเพราะมีความแม่นยำสูงมาพร้อมกล้องเลเซอร์วัดระยะระบบตรวจจับความร้อนและกล้องมองกลางคืนแบบดิจิทัลซึ่งในเกมจะถูกจำลองอย่างละเอียด ผู้เล่นสามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในระยะไกลหรือในสภาพแวดล้อมที่มืด นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งช่วยให้รถถังสามารถดำเนินการได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ T แปดสิบสี่ เป็นที่น่าจับตามองคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดบนถนนกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับรถถังระดับเดียวกัน ในเกม War Thunder จุดนี้ทำให้ T แปดสิบสี่ สามารถใช้ยุทธวิธีโจมตีแบบจู่โจมเร็วหรือแฝงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแตกต่างจากรถถังหนักที่เน้นการปะทะตรงกลางสนามรบ ระบบกันสะเทือนของ T แปดสิบสี่ ได้รับการปรับแต่งให้รองรับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นหินพื้นโคลนหรือหิมะในเกมผู้เล่นจะรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนที่ที่นุ่มนวลและเสถียร โดยเฉพาะเมื่อเล็งยิงระหว่างเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญของรถถังยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกัน เอ็น บี ซี Nuclear Biological Chemical ที่ช่วยให้ลูกเรือปลอดภัยแม้ในพื้นที่ที่มีการปนเปื้อน ซึ่งแม้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์การจำลองในเกม แต่ก็ช่วยเพิ่มความสมจริงและรายละเอียดที่ทำให้เกม War Thunder มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร T แปดสิบสี่ ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนถึงตัวรถได้ ซึ่งในเกมจะมีให้เห็นในบางรุ่นพิเศษ เช่น T แปดสิบสี่ Oplot หรือรุ่นต้นแบบของปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งผู้พัฒนาอาจเพิ่มเข้ามาใน patch อนาคต นี่คือหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้มันได้รับฉายา Super Tank เพราะมีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งและความชาญฉลาดในการป้องกันตัวเอง